สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสามตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางที่จัดทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับตัวเลขนะครับมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะครับผมก็เลยจัดทำขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่รู้จะตรงกับ ใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะไม่รู้จะใจตรงกันไหมนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับวิธีการคำนวณจะใช้หลักหมื่น บวกกันห้าครั้งนะครับ บวกหลักพันบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ แล้วบวกเจ็ดคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวสูตรที่สอง ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกสี่คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับสูตรที่สามเป็นหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับ บวกร้อยหน้าบวกร้อยท้ายนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับมาดู สถิติงวดแรกนะครับ งวดแรกทั้งสามสูตรก็คำนวณได้เจ็ด แปด สอง นะครับ ก็ ออกเจ็ด แปด สองนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้สี่ เจ็ด แปด ผลรางวัลออกสี่ เจ็ด แปดนะครับก็เข้าตรงทั้งสามสูตร ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาสูตร แรกเลขแปดสูตรที่สองเลขหนึ่งสูตรที่สามเลขสอง ก็ได้ชุดเดียวแปด หนึ่ง สองนะครับผลรางวัลออกแปด หนึ่ง สอง ก็ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งเลขสองสูตรที่สองเลขศูนย์สูตรที่สามเลขสอง ได้สองศูนย์สองนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สามนะครับออกสองศูนย์สอง งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขสี่สูตรที่สาม ได้เลขหก ออกสี่ สี่ หกนะครับก็เข้าทั้งสามสูตร ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่ง เลขเก้าสูตรที่สองเลขห้าสูตรที่สาม เลขหนึ่ง ก็ได้เก้าห้าหนึ่งชุดเดียวนะครับผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่ง ก็เข้าตรงทั้งสามสูตรนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับ หกงวดมันก็เข้าดีหมดนะครับแต่ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับเป็นเพียงแนวทางที่ผมจัดทำขึ้นมาใหม่เท่านั้นมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าทั้งสามสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน ห้าครั้งนะครับหมื่นบวกกันห้าครั้ง สี่ ห้า ยี่สิบ ได้ยี่สิบ บวกหลักพันเลขสาม บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกเจ็ดคงที่ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกเก้าได้สามสิบสอง สามสองบวกหนึ่งสามสาม สามสิบสามบวกหกสามเก้า สามสิบเก้านะครับ สามเก้าบวกเจ็ดสี่สิบหกนะครับ ได้เลขหก ได้เลขหกเป็นตัวเด่น ในสูตรที่หนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง จะคำนวณในเลขอะไรนะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ บวกหลักหมื่นเลขเจ็ดบวกหลักหมื่นเลขสี่นะครับโทษทีบวกหลักหมื่นเลขสี่ แล้วบวกหลักพันสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกหน่วยบนเลขหนึ่ง บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวกหกบวกสาม บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสาม สูตรนี้บวกเลขสี่คงที่นะครับ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกยี่สิบสี่บวกหนึ่งยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกสามเอ็ด สามเอ็ดบวกสามสามสิบสี่ สามสิบสี่ บวกอีกเก้านะครับสี่สิบสาม สี่สิบสาม บวกสาม สี่สิบหก สี่สิบหก บวกสี่ ห้าสิบ ได้เลขศูนย์นะครับ สูตรนี้จะได้เลขศูนย์ ในตัวเด่นสูตรที่สองมาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามใช้หลักแสนเลขเจ็ด บวกหลักพันเลขสาม บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับสาม สี่ สิบสอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสาม แล้วบวกสี่ บวกสี่นะครับบวกสิบท้ายครั้งที่สองนะครับเลขสี่และบวกเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับสิบบวกสิบสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกเจ็ดสามสิบหก ได้เลขหก ดังนั้นสูตรสามตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็คำนวณได้ หกศูนย์หกนะครับ หกศูนย์หกก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะ ในชุดเด่นบนล่างนะในชุดสามตัวผมก็จะมีหกหนึ่งห้านะครับ หกศูนย์หก หกเก้าเจ็ด แปดเก้าห้า เจ็ดศูนย์ห้าแต่ตัวที่เด่นน่าจะอยู่ในตัว ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับที่มีหลักร้อยที่เป็นเลขหกนะครับหก หกหนึ่งห้า หกศูนย์หกนะครับ ก็คือชุดนี้ สูตร ก็ต้องบอกท่านผู้ชมได้เลยว่ามันมี ครบทุกตัวนะครับ หกหนึ่งห้าก็มีสูตร หกเก้าเจ็ดก็มีสูตรนะครับแปดเก้าห้าก็มีสูตรแม้แต่เจ็ดศูนย์ห้าเองก็มีสูตรสามตัวบนชุดเดียวเหมือนกัน ดังนั้นมันก็ตอบได้ยากนะว่า ตัวไหนมันจะออกในรางวัลที่หนึ่งวันนี้ อย่างน้อยๆก็ไม่เยอะนะเพราะว่ามีอยู่แค่สี่ชุดเน้นเท่านั้นนะครับ หกหนึ่งห้าก็เป็นเลขหนึ่งที่ผม หมายตาไว้นะครับแล้วก็ซื้อสลากไว้แล้วเหมือนกันนะครับหกศูนย์หกก็ซื้อไว้เหมือนกันนะครับหกเก้าเจ็ดนะครับมีแต่แปดเก้าห้านี่ตัวนี้คือยังยังไม่ได้ซื้อสลากไว้นะชุดนี้นะครับสามชุดนี้เนี่ยซื้อไว้อยู่ นะครับ ดังนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะว่าสูตรที่ลงให้นะครับสูตรไหนมันจะเข้านะครับเพราะแนวทางมันมีเกือบทุกสูตรนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเอานะครับ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่ ชอบแนวทางในกลุ่มก็เข้ามาในกลุ่มได้นะครับ วันนี้ก็เพิ่งรับสมาชิกเข้ากลุ่มไปก็ก็หลายคนนะครับก็ไม่ได้รับสมาชิกเข้ากลุ่มนี่นานมากนะครับนานมากน่าจะเป็นเดือนเลยนะครับไม่น่าจะเป็นเดือนเลยนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะรับเข้าไปถ้าใคร สนใจจะเข้ากลุ่มก็เข้ามาตามนี้แอดไลน์มาตามนี้นะครับ ย้ำว่าเข้าฟรีนะครับเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่แนวทางมันก็มีมีทุกแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน่าจะไปเจอกันในสูตรสองตัวล่างชุดเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ